โอเคครับผมทุกคนก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม AHLEXTH นะครับ ก็ไปถอยเซตเลื่อยมาใหม่เลยนะ เป็นระดับ Legend นะ เพราะว่าในเซิร์ฟเนี่ยเซตเลื่อยนี่น่าจะมีมีไม่กี่คนนะทุกคนเซิร์ฟนี้นะครับสำหรับ Zone4Thailand นะครับเขาบอกว่ามีไม่เกินสามไม่เกินสองคนประมาณ สองสาม คนแหละประมาณนี้แหละนะครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมก็เห็น Legend เนี่ยมีแค่คนเดียวนี่แหละ อันนี้แหละนะเท่าที่ผมเห็นแล้วนะมีเซตเดียวนี่แหละระระดับ Legend เนี่ยเซตเลื่อยเนี่ย แล้วก็ Ultimate นี่น่าจะมีคนสองคนนี่แหละมั้งน่าจะไม่ผิดนะประมาณนี้มันมีไม่เยอะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับ ก็เลยจัดมาเพื่อทำคลิปนะครับทำคลิปแล้วก็จะขายออกแล้วถ้าใครอยากได้ก็คอมเมนต์นะครับผมแล้วไม่งั้นก็ติดต่อมาที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ลิงก์อ่า Facebook ส่วนตัวนะครับแล้วก็มี IG นะครับทักมาได้นะครับถ้าใครอยากได้เซตนี้นะครับ ผมซื้อมาที่เจ็ดร้อยบาทนะไม่รวมลูกแก้วนะอันนี้ลูกแก้วผมซื้อมาใส่เองนะครับ ก็ยัดขี้ไปนะครับขี้ขี้ต้องบอกก่อนว่า critical เนี่ยน้อยมากนะครับ damage ก็หนึ่งร้อยห้าสิบสามไม่รู้ว่าเยอะหรือเปล่านะแต่ก็พอได้แหละสำหรับผมนะครับส่วนขี้นี่น้อยมาก ถ้าเยอะจริงๆขี้น่าจะประมาณสัก ห้าสิบขึ้นไปอะ ถ้าเยอะจริงๆอะอันนี้คือสามสิบสี่น้อยมากนะทุกคน ดูลูกแก้วบวกสิบห้านี่ก็บวกขี้แค่ สองจุดห้า <laughs> บวกน้อยมากครับ โอเค Attack ก็จะมีประมาณนี้ฮิตนะครับ สี่พัน นะครับแล้วก็ Special นะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับเพราะว่าผมนี่เป็นสายลงดันอยู่แล้วนะครับลงดันได้ยาวๆนะสำหรับเซตนี้นะครับผม ส่วนของ ดี อี ผมใช้เป็นเซตคริสต์มาสนะผมเป็นเซตซานต้านะทุกคนก็ยังไม่มีของ ดี อี เลยนะยังไม่มีของแคสเลยนะ ยังไม่ซื้อครับผมเพราะว่ากะว่าจะซื้อเซตเลื่อยมาทำคลิปแล้วก็ปล่อยขายไปแค่นั้นแหละนะครับ หรือใครมีเซตอะไรอยากให้ผม ทำคลิปก็ส่งมาได้หรือให้ผมเช่าก็ได้อะผมเช่าทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับเราก็จะเอาคืนเลยนะครับ skill E บวกเจ็ดนะครับ มีแค่ E บวกเจ็ดนะ skill ไม่ได้เยอะบื้อหวาอะไรนะครับ ส่วนเรื่องป้องกันนี่ก็น้อยมากนะ สองพัน สองพัน มี สามพัน สามพัน ก็คือ double นะครับ เอช พี นะครับเลือดแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับแล้วก็ mana เนี่ย เอช พี แปดพันเก้าร้อย เกือบ เก้าพัน เลยนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผม ส่วนประมาณนี้นะครับสำหรับ status ของ เซตเลื่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองลงดันดู ว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับเอางี้ ลองลงดันแดงดูไหมซื้อมาสักสองใบ ลองลงดันแดงดูว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับเซตเลื่อยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะมารีวิวเซตเลื่อยนะทุกคนใครที่ดูอยู่นะครับผมยังไม่กดไลค์ก็กรุณาจิ้มกดไลค์ให้ด้วยนะครับลงทุนซื้อมาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมเซตนี้นะครับ แล้วก็มีอีกเซตหนึ่งก็คือ Overload ตอนนี้หาซื้อยากมากเหมือนกันนะ มีไม่กี่คนหรอกที่มีนะครับในเซิร์ฟนี้ที่ครบเซตนะก็มี Overload อันนี้ซื้อมาสามร้อยนะทุกคน ซึ่งซึ่งจริงๆผมขาดผมขาดแค่สามส่วนผมก็จะได้ overload ครบแล้วนะแต่ผมขี้เกียจตามหาแล้ว ซื้อแยกเขาก็ไม่ขายไงผมก็เลยจำใจต้องซื้อยกเซตมาเลยนะครับ ไอ้ส่วนที่เหลือที่ขาดสามส่วนอ่ะตอนนั้นผมขาดมือรองเท้าแล้วก็เสื้อนะครับ ผมขาดแค่สามอันพอผมจะขอซื้อแยกเขาไม่ขายนะครับก็เลยจัดมายกเซตเลยละกันนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน overload สำหรับวันนี้ก็ ลงดันแดงดูหน่อยละกัน สำหรับเซตเลื่อยไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ ก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ด้วยกันละกันนะครับผมลิ้นพันเลยไม่ได้ทำคลิปนานครับทุกคน มานาพันขวดนะครับ เอ้า ไอแม่ย้อยอีบอลซะแล้วกู ไอ้ยาวๆครับยาวๆครับทุกคนโอ้โหลืมไปมันมันมันมีกันอีนะทุกคน ไอตัวพวกนี้มีกันอีนะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรครับเนี่ย กันอีหายแล้วครับผมอีได้รัวๆแล้ว เราต้องหาจังหวะนิดนึงไม่ได้สิ ไม่ได้สิโอ้กันอีมาอีกแล้วครับ skill ผมไม่แรงอะดิผมลืม กันอีมาอีกแล้ว skill ผมมันไม่แรงอะผมลืมทุกคนอะไรวะ ไม่โดนด้วย ตุ้มไม่ตาย ตายสักทีเถอะไอ้หนุ่ม ตายสักทีเถอะโอ้กันอีมาอีกแล้วครับ นี่ครับถ้ามันมีกันอีคือผมไม่สามารถตีได้เลยนะ เพราะ skill ผมมันไม่แรงครับ skill แค่บวกเจ็ด กันอีหายแล้ว กันอีหายแล้วทุกคน ไม่ตายครับโอ้โหแข็งมากแข็งโป๊กเลย อีแทบไม่เข้าบอกเลยไปเล่น <laughs> เจอบอสนี่งานหยาบเลยนะผมผมลืมไปว่า skill ผมมันกากนะ โอ้โหแต่กุญแจสองนี่รู้สึกว่าจะ drop drop ง่ายกว่า patch ก่อนอยู่นะ patch ก่อนนี่เล่นอันนี้ skill สองกว่าจะ drop นะครับ ลืมไปว่าเซตเลื่อยมันไกลนี่หว่าจะเดินเข้าไปทำไม เออผู้นี่ เออเบ้าน้อง ไม่ได้เล่นนานนะเซิร์ฟนี้ไม่ไม่ได้เล่นเลยแหละตั้งแต่เซิร์ฟแท้ปิดไป ไม่มีเซตเล่นเลยนะตั้งแต่เซิร์ฟแท้ปิดไป ยาวๆครับผมคลิปนี้ใครที่บอกอยากดูคลิป ยาวๆจัดให้เลยคลิปนี้ยาวแน่ครับ คลิปนี้ยาวแน่ครับ หายไปสักทีเถอะกันอีมึงอะเพื่อน หายแล้ว ตุ้ม ก็ได้อยู่นะทุกคนถือว่าแรงอยู่ถ้า skill บวกสิบนี่น่าน่าจะแรงกว่านี้นะอันนี้ skill แค่บวกเจ็ดนะ ได้มาครบเซตก็ skill ก็จะเพิ่มบวกหนึ่งใบเป็นบวกแปดนะทุกคน ถ้า skill บวกเก้าก็จะเป็นบวกสิบอะไรประมาณนี้นะครับถ้าครบเซตนะถ้าใส่ครบเซต โอ้มสุรเทพเพิ่มเลือด <laughs> โดนตัวเดียวเฮ้ยเกินเกิน มาดีครับมาดีครับมันสายลงดันอยู่แล้ว อุ้ยมันเพิ่มเลือดเรื่อยๆเลยวะ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้มันเพิ่มเลือดเรื่อยๆเลยทุกคน skill ไม่แรงด้วยแหละนะสเปรย์ สี่พันเก้าร้อย นี่ถือว่าแรงแล้วนะทุกคน ผมว่านะมันผิดที่ skill ผมเองแหละ skill กากเกินนะครับถ้าใครมีงบอีกก็ ซื้อสกง skill มาใช้นะครับ skill แค่บวกเจ็ดนะไม่รู้ว่าจะ ได้ถึงไหนนะทุกคนกดไลค์กดไลค์ด้วยนี่ลงทุนเลยนะลงทุนซื้อเซ็ตเลื่อยมา นี่ครับตัวกัน E มาแล้วครับผม ผมไม่สามารถ E ได้นะครับทีนี้โหต้องตียาวเลยนะตัวนี้ skill กากเกิน E ไม่เข้าเลยนะ กดดีดีย้ำไปโอ้มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วไอ้ตัวนี้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้าทำไม E ไม่ได้อ่ะ ตายสองครั้งแล้วนะตายสองครั้งแล้ว ตายสองครั้งแล้ว skill ค่อนข้างกากนะ ไม่ใช่ค่อนข้างนี่โคตรกากเลยแหละ ดีกว่าจะตายเนี่ยเห็นไหมเนี่ย อืมอย่าหาทำนะอย่าหาลงนะ อย่าหาลงนะทุกคน skill ไม่พร้อมอย่าหาลงบอกเลยนะครับอู้เพิ่มเลือดอีกแล้ว โกงอีกแล้วไอ้พวกนี้มันโกงอีกแล้วผมลืมไปว่า skill ผมมันกากครับ skill มันไม่ได้แรงนะทุกคน แล้วก็ฮิตก็น้อยด้วยนะฮิตแค่สี่พันเองนะครับมีโอกาสอีกแค่ครั้งเดียวนะทุกคน โอ้ยากอยู่นะเนี่ย ยากอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ง่ายๆนะท้อเลยว่ะทุกคนผมท้อแล้ว ท้อแล้วกูท้อแล้วโอ้ตัวนี้แรงมากครับ เลือดผมแค่หมื่นสองด้วยดิเลือดน้อยด้วยนะครับเลือดแค่หมื่นสองนะที่จริงถ้าจะให้เยอะจริงๆเลือดเลือดต้องสองหมื่น up นะทุกคน ลืมไปครับเพิ่งซื้อมาเลยครับซื้อมาแล้วก็เล่นเลยนะ โอ้ต้องตีบอสอีกนานอีกนานเลยครับคลิปนี้ปาไปสิบสองนาทีแล้ว เล่นมาเจ็ดนาทีแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ตุ้ม ตุ้ม อุ้ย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  ห้ามตายห้ามตายห้ามตาย เกิดได้อีกแค่ครั้งเดียว โอ้มันเยอะมากเยอะมาก โอ้มานามานาดีเลยอีก มานาดีเลยเอ้ยเกือบตาย หนีก่อนหนีก่อน ตุ้ม ตุ้ม ดีนะ skill ของไอ้บอสตัวนี้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ไม่งั้นผม ทีมองเท่ง ไม่ไม่เลือดมันไม่ลดเลยวะหน้า โดนแล้วโดนแล้ว my gosh what the fuck เมื่อไหร่คุณจะตายครับเนี่ย ผมเหนื่อยแล้วผมเหนื่อยแล้ว โอ้โหเพิ่มเลือดเลยดู ลิ้นพันแล้วกู เพิ่มเลือดแบบเรื่อยๆอ่ะโอ้โหโดนแล้ว ดีนะ skill บอสมันไม่แรง อ่าแทบไม่เข้าเลยนะครับ ไม่เข้าเลยก็ว่าได้อะแค่นี้เอง แต่โอ้โหดูไอ้ไอ้นี่ตบดิ ตบอย่างแรงบอสยังตีง่ายกว่าเลยนะเนี่ย บอสตีง่ายกว่าอีกนะครับ โอ้มาอีกแล้ว เยอะด้วยครับเยอะด้วย เอ้ย ลนจนอีว่าวแล้วกู อืมเอาเข้าไปเพื่อน เจ๋ง โอ้เอาสักกูแหลกเลย เอาสักกูแหลกเลยนะเพื่อน ตาย โอ้โห โอ้กันอีมาอีกตัว กันอีกี่ตัววะหน้ากันอีสามตัว โอ้แหลกเลยครับถึงกับแหลกครับ ถึงกับแหลกครับ โดนยกอีกแล้ว กันอีสามตัวเลยนะทุกคน ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ตายครับ เหลือตัวเดียวแล้ว ต้องจัดการให้หมดนะครับดันแดงตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายดีนะที่ได้ครบเซตมาเนี่ย ถ้าถ้าเป็นโล่ไทยนี่น่าน่าจะยากเหมือนกันนะโล่ไทย เพราะว่า ครบเซตนะครับ skill มันถึงจะบวกหนึ่งให้นะครับ ไอ้จบสิบสองนาทีโคตรนานครับใครอยากดูคลิปนานๆดูคลิปนี้เลยครับน่าเบื่อ <laughs> บอกเลยคลิปสิบเจ็ดนาทีสิบแปดนาทีแล้ว เดี๋ยวผมจะตัดให้มันสั้นที่สุดแล้วกันแล้วก็ มาลองดู ดันสี่ครับผมว่าจะเร็วหรือเปล่าว่าจะเร็วสักแค่ไหนกันนะครับซึ่งผมก็ยังจับจุดวิธี E ยังไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนมาดูดันสี่ครับถ้าคลิปหน้าครับผมใครอยากให้ผมทำคลิปเซตเลื่อยอีกนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ ตูม เอ้า E หมด ตูม อู้เบาถือว่าเบาอยู่นะเนี่ยทุกคน ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะเพราะว่าคีมันน้อยด้วยดิ อืมโดนตัวเดียวเจริญแล้วมึง ครึ่งเดียวครับเข้าแค่ครึ่งเดียวครับ คีมันน้อยด้วยนะทุกคนไม่ใช่อะไรหรอก แรงก็จริงแต่คีน้อยครับ ตุ้ม ผมว่าผมต้องทำทางสายคีแล้วว่ะ มีในหัวสองอันนะครับผมก็คือบูดากอนกับสฟิงนะครับสฟิงน่าจะยากไปนะน่าจะแพงไป ไม่งั้นก็ถูกที่สุดนะตอนนี้ก็น่าจะเป็น นักขุดนั่นแหละนะครับ <laughs> ถูกสุดแล้ว เซตคริสต์มาสก็ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ แคสเพราะแคสเราไม่มีนะทุกคนไม่ต้องคิดมากนะครับ แคสเราไม่มี ตุ้ม ลบก่อนลบก่อน ว่าไงว่าแล้วไง โอ้โห โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำเซตเลื่อยแก้มือใหม่แล้วกันจะทำลงดันสี่ ลงดันเกรฟเนี่ยทั้งสี่อันเลยนะครับเดี๋ยวมาทำให้ดูนะผมว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่นานหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็นผมจะเปลี่ยน class ด้วยนะเปลี่ยน ดี อี ด้วยผมจะเอา บูดากอนนี่แหละนะมันน่าจะหายากหรือเปล่าแต่แต่วันก่อนนี่ ลิ้นพันอีกแล้วแต่วันก่อนผมเห็นขายเยอะเลยนะพอวันนี้ผมมีตังค์ อีไม่ไม่มีขายเลยทุกคนนะครับ ไม่มีขายกันเลยนะนี่ไง เฮ้ยเซตนี้โผล่มาอีกแล้วอ่ะน่าจะเป็นสามคนละมั้งสี่คนละมั้งเนี่ยเซตเลื่อยเนี่ยอันนี้เป็นระดับ ultimate นะซึ่งหายากมากนะ หายากมากเซิร์ฟนี้อ่ะเซตเลื่อยอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปซื้อเซตอ่านักขุดมานะครับให้ครบเซตเลยนะครับ ตอนนี้มีอยู่สองอันซึ่ง stat ก็ ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะครับ Critical บวก ห้าจุดห้า นะครับแล้วก็มี Critical Damage สิบสี่จุดเจ็ด อันนี้มี Critical สิบ สิบจุดแปด นะครับ มีแค่นั้นนะครับส่วน damage ไม่มีไออันนี้ไม่มีเลยนะครับอันนี้ไม่ได้บวกคิดไม่ไม่บวกคีกับ damage เลยนะไม่มีเลยนะ หมวกก็หมวกมี สี่จุดแปด นะครับ แล้วก็อันนี้มันบวกยัดยัดสิบห้าอยู่แล้วนะก็มีอยู่แล้วแล้วก็มีบวก damage แปดจุดหก อันนี้มี critical สี่จุดหก นะครับ damage ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า จะมา แก้มือใหม่แล้วกัน คลิปนี้เหมือนมัน fail fail ยังไงไม่รู้นะทุกคน ลืมไปด้วยว่าเลือดก็ไม่ได้เยอะมันเสือกไปลงดันแดง ไอชิบหาย cri ก็ไม่มี skill ก็กากอีก อือหือ ถ้าเป็น skill บวกสิบน่าจะได้อยู่แหละนะครับเมื่อกี้นะครับ ติดตรงที่มันกากนี่แหละนะครับ skill หาซื้อยากเหมือนกันนะครับสำหรับ skill ครับ ซึ่งผมก็เคย หาซื้อบวกสิบอยู่เหมือนกันไม่มีใครขายเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าครับจะเป็น overload หรือว่า จะเป็นเซตเลื่อยเหมือนเดิมก็รอติดตามกันด้วยนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ลาให้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บไปแล้ว